ตาหวัดดีครับ พ่อใหญ่หวัดดียายหวัดดีครับ พ่อใหญ่หยังนี่เสื้อสีส้มนี่ชื่อว่างได
ใจ
พ่อใหญ่ใจคือเว้าคอยแท้ พ่อใหญ่ใจนามสกุลเด้
ดิดเจริญ
ดิดเจริญแม่หยัง
แม่สี
แม่ศรีดิดเจริญเนาะอยู่บ้านใดนี่
คำบุง
คำบงหมู่
หมู่3
13
10 หมู่ 13ตำบลสาดเนาะ อำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น ฮู้จักยาเสือโคร่งนำไผ
เจ้าเว้า เจ้าเว้าบานลูกใครเลยได้ยินเลย ข่อยเลยบอกหลานมาจุด ชื่ออัน
โทษให้นุ่มยาว
พญายาวให้
โอ้เอ้าคือว่าข่อยเว้าคือไปจดชื่อพ่อใหญ่
บ่เจ้าเว้าอันเรื่องยาบานพญายาวบุกกับฟังพญายาวนำก็เลยว่าหลานมาจดชื่อพญายาวไปเอายานำพญายาวให้แม่แน่ว่าเขาเลยมาจดให้
ซื้อเที่ยแรกซื้อจักขวดเที่ยแรก
เที่ยแรกสองอันนั้นสองแพ็ค
ลัง 2 แพ็ค
บัดรุ่นมานี่เลยเอาอันมักไง
รุ่นก็2 แพ็ค
เจ้
บัดเจีย3ยังเอาลังมาเลย
เป็นจังได๋คือได้ซื้อหลายขึ้นบ่เซาสิบ่เสียดายเงินติ
มันซื้อดูแล้วมันซื้อดูแล้ว
นะ
มันซื้อดู
กินแล้วมันเป็นได
มันก็แซ่บแล้ว
โอ้กินแล้วมันแซ่บ ร่างกายเด้
ร่างกายก็อยู่ที่หลงเปลี่ยนได้กัน
แข็งแรงขึ้นบ่ดีบ่ กดว่าจังได้ลงทุนซื้ออีก่
ส งจักน้อยอยู่นั่นล่ะ
ช่วงจักน้อยหมายถึงดีขึ้นอยู่วันเถาะ
ส่งจักน้อยอยู่ มึนตีนก็ ส่งบ่ปานใดนะ
โอ้ที่แรกนี่ก็ได้กินคือมันมึน
มึนแล้วตีนนี่คือเกี่ยวกินตีนนี่
มันมากแฮงเสียแล้วนี่
บ่ มันมือโอ้ภาษาไทยเพิ่นว่าชามือชา
เดี๋ยว
เท่า
เท้าบ้านเฮาเอิ้นเจียวกินตีนจังซี่ติ
หาถือก็ถือห้าบ่ถือก็บ่ถือ
ถือหาบัวอยู่
คันลืมก็ซ้ำหัวมันต่อว่าจะไปเรื่อยแม่นบ่
ลืมไปเลยนี่
กินข้าวเด้ แซ่บบ่
เศร้าไว้แล้วเนาะ
เรื่องกินข้าวเนี่ย เซาซื่อๆเนี่ย
เศร้าซื้อแล้วคันพวกมันแซ่บเศร้าโลด
คันเฮาว่าเฒ่าเจ้าคือเซาไว้แท้ข่อยบ่ทันคืนซองเด้ข่อยมันเซาพะนะ
โอ้กินข้าวแซ่บนอนเด้
นอนว่าแต่จะมาปลุกวะ หูแมวเอง
หมูเมียวเองกินข้าวแซ่บนอนหลับเนาะ ในภาพก็สิเห็นเด้ คำเว้าก็สิออกไปอยากฝากอิหยังหาเขาเจ้าบ่ว่าเรื่องเกี่ยวกับยาเสือโคร่งนี่ เป็นจังไดคิดแบบใด
ลืมกระเป๋า
เมื่อเอาไปบ่ได้
ให้หัวใจเป็นผู้เว้า
เสือโคร่งก็ กินแล้วมันก็ ร่างกายก็ดีกินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับไปซั่นน่ะเนาะ แนวมันเจ็บ มาพอแฮงแล้วมันก็ซั่วมันเซาได้เนาะ มันก็ค่อยๆ ไปซั่ว ซ่อมๆ ไปนี่ละ แต่ว่าตีนนี่มึนคือเกี่ยวขึ้นตีนนี่แหละ แต่ว่าทางนี้พอเป็นฮูปแล้วเดี๋ยวนี้ ทางนี้
เดี๋ยวนี้พอเป็นฮูป
พอเป็นฮูปว่ามันมึนแล้ว
ครับ
แต่ว่าทางนี้ ทางนี้อยากซ้ำมันเป็นทางนี้แล้วนี่ ทางนี้
ใส่
ยกใส่หัวผู้บาดไหม
ครับ นั่นแล้ว โอ้
เพิ่นว่าคันเพิ่นบ่ว่าดี เพิ่นบ่มาขายให้กินดอก ว่าจั่งซี้แหล้ว
นำแอวนำหมู่นี่ปวดบ่
บ่
ติ ยายก็บ่ปวด มีอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นขาอ่อนแรงนี่ล่ะว่าติ
แต่ว่าถ้าพัดกินเสือโคร่งมานี่ นั่งบ่ปวดแอวเลยเดี๋ยวนี้
สานแหได้หมดมื้อก็ได้
หมดมื้อแล้วนั่น
ติ
ก็ข่อยสิปวดนี่มันเป็นหวัดซื่อๆ ดอกนี่ มัน
โอ้ บ่ พ่อใหญ่นี่ลาวเป็นคนที่มีฝีมือครับ ที่เป็นสานซิงนกขุม สานซิงกระต่าย สานแหขาย สาน
สานตา สานกระดุม
ลาวเป็นปราชญ์ชาวบ้านเรื่องฝีมือ เพราะฉะนั้น
ตอกกระติบหมดแล้ว บุงตาหมดแม่น
กระติบข้าวแน่ กระต่า ตะกร้าใส่ของ หลายๆ อย่าง แกเป็นผู้มีฝีมือ
บักใหญ่โซ่อยู่ในตู้พุ้นน่ะ
ทีนี้ก็ภูมิใจอย่างหนึ่งที่แกบอกว่า เด้อ ตายายเด้อ พ่อใหญ่ใจกินไก่ช่วงให้เซาเนาะ อันที่เว้ามาก็เป็นความจริง ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นอยู่ดอก อันใดแท้เท็จจริงส่ำใดเพิ่นเป็นผู้ฮู้ผู้เห็น ให้พ่อใหญ่ใจแม่ศรีส่วงเซาเด้อ หายจากพยาธิโรคาทั้งหลายทั้งปวง เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อ
เพิ่นว่าดีแล้ว เพิ่นจั่งเอามาให้กิน
ขอบคุณครับ
เพิ่นบ่